ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความแตกต่างจากเกาะท่องเที่ยวอื่น ๆ ได้อย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ยังมีประเพณีวันกองข้าว พิธีศักดิ์สิทธิ์หลังสงกรานต์ที่ชาวบ้านจะนำอาหารคาวหวาน มาเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา และพระแม่คงคา เพื่อขอให้คุ้มครองชาวประมง เป็นการแสดงออกถึงความผูกพันกับท้องทะเลอย่างแท้จริงค่ะ
Part เจ็ด สีชัง Food และที่พัก Food and Accommodation เจ็ด. สีชังฟู้ดร้านอาหารและคาเฟ่ห้ามพลาด มาทะเลทั้งทีจะพลาดซีฟู้ดได้ยังไงคะ เรามีร้านเด็ดมาแนะนำค่ะ ป้าหน่อยริมทางทะเลเผา ขึ้นชื่อเรื่องความสดของวัตถุดิบ และความจัดจ้านสไตล์ไทย ๆ เมนูแนะนำคือ ปลาหมึกนึ่งมะนาว ที่รสชาติน้ำต้มยำเข้มข้นจัดจ้าน หรือต้องลองสั่งทะเลเผา ซึ่งสดใหม่ตามแบบฉบับชาวเลค่ะ เจ๊มอย ร้านอาหารตามสั่งและซีฟู้ดแบบท้องถิ่นดั้งเดิม เมนูที่ห้ามพลาดคือหมึกผัดน้ำดำ ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คาเฟ่สุดชิลสำหรับสายกาแฟ เราแนะนำชาวบ้าน ชาวเลคาเฟ่และซันคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่สวยงาม พร้อมวิวทะเลที่เปิดโล่ง เหมาะสำหรับการมานั่งจิบกาแฟ หรือเครื่องดื่มเย็นๆ ชมวิวทะเล และเก็บภาพสีสวยค่ะ อย่าลืมมองหาร้านที่ขายฮื้อแช่ หรือก๋วยเตี๋ยวบก ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองที่หาได้ยากในปัจจุบันด้วยนะคะ แปด. ที่พักบนเกาะสีชัง เลือกสไตล์ไหนดี การเลือกที่พักขึ้นอยู่กับสไตล์การเที่ยวเลยค่ะ หรูหราพร้อมวิวสุดปัง ต้องยกให้พาเรฮัตรีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทสไตล์กระท่อมริมผา ที่มอบวิวทะเลแบบพาโนรามาที่ตระการตา เป็นตัวเลือกที่โรแมนติกที่สุดสำหรับคู่รักที่ต้องการความสงบและเป็นส่วนตัว บูติกและมินิมอล ให้ลองดู The Anchor หรือ Islandish ที่มีการออกแบบที่ทันสมัย เน้นความสะอาดและเป็นส่วนตัวสูง เหมาะสำหรับสายถ่ายภาพ โฮมสเตย์ราคาย่อมเยา ที่พักราคาย่อมเยาส่วนใหญ่ มักจะตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือเทววงศ์ทำให้สะดวกในการเดินทางไปยังร้านอาหาร และแหล่งซื้อของฝากค่ะ Part เก้า แพลนเที่ยวที่แนะนำ Itineraries and Tips เก้า. แพลนเที่ยวเกาะสีชัง แนะนำ สาม รูปแบบ เก้าจุดหนึ่ง One Day Trip เที่ยวครบ จบในวันเดียวสำหรับสายลุย ถ้ามีเวลาน้อย ให้เริ่มเดินทางจากท่าเรือเกาะลอยให้เร็วที่สุดประมาณ แปด โมงเช้า